เอาแล้วผมกราบสวัสดีท่านมาดูกันด้วยผมวันนี้เกม Dead Rails กันอีกแล้วนะผู้ชม ในวันนี้เราจะมาจบ 80,000 เมตรด้วยอาชีพ Packmaster ผมหรือว่าอาชีพคนเลี้ยงหมานั่นเองนะ เนื่องจากมันมีบั๊กหนึ่งนะผู้ชมที่สามารถทำให้อาชีพนี้โหดขึ้นมาได้นะ คือบั๊กนี้มันจำเป็นต้องใช้หมาในการทำบั๊กนะ แต่อาชีพนี้มันให้หมามาเลยช่วงต้นเกมผมทำให้เราไม่ต้องไปหาหมาในเกมนะ ก็เลยทำให้เล่นง่ายขึ้นนะผมเหมาะกับอาชีพนี้มาก นี่อาชีพนี้นะผู้ชมอาชีพคนเลี้ยงหมานะความสามารถของเขาก็คือเขาจะ spawn หมาทั้งหมด 3 ตัวผมในช่วงเริ่มต้นเกมนะทำให้เราสามารถ ใช้หมาได้เลยท่านผู้ชมไม่ต้องไปหาหมาตามทางเอานะคือเราได้หมาเชื่องไปใช้เลยก็เลยทำให้ได้ใช้บั๊กง่ายขึ้นนะ วิธีการทำนะให้ผู้ชมเอาหมามาทั้งหมด2ตัวท่านผู้ชมหมาที่เชื่องแล้ว2ตัวนะ นี่จะเป็นวิธีแรกในการบินนะของบั๊กนี้ของบั๊กเจ้าหมาท่านผู้ชมเจ้าตูบเจ้าโบเอาโอ้ยผมหล่น ขึ้นมาแล้วมาดูวิธีการบินแบบแรกกันนะผู้ชม ก็คือให้เอาหมา2ตัววางต่อกันแบบนี้นะจากนั้นให้เรากดหมาด้านล่างนะผู้ชม แล้วก็กดเลื่อนไปข้างหน้าแบบนี้ค่อยๆเลื่อนไปนะผู้ชม นี่เห็นไหมผู้ชมเราก็จะบินได้นะแต่บั๊กนี้ต้องทำในที่สูงเท่านั้นผมถึงจะบินได้ ซึ่งมันบินช้าโคตรๆก็เป็นวิธีการบินอันแรกที่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะสำหรับใครที่ยังไม่เจอสิ่งที่ทำให้บั๊กนี้มันบินเร็วขึ้นนะผมอันนี้เป็นวิธีแรกนะสำหรับการบินหมาต่อกันแค่นี้ครับผมในการบินนะ ดูวิธีนึงดีกว่าในการบินของบั๊กนี้ มาอีกวิธีก็คือให้เราทำอย่างนี้ผู้ชมให้เอาอโบ1ตัวมาวางไว้ด้านนอกนะ จากนั้นก็ชมเอานี้ผมกล่องนะ วางใส่ตัวเจ้าตู่แบบนี้ผมจากนั้นก็กดที่รังนะผู้ชมเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ให้เรากดที่รังแล้วก็ลากไปนะผู้ชม โอ้ยเพื่อนมาแป๊บหนึ่งนี่ผู้ชมนี่กดที่รังก็ลากมาแล้วก็จะบินได้เอาเดี๋ยวเพื่อนมันถือเฮ้ยเอาออกก่อนเฮ้ย มาในสุดก็ได้อยู่คนเดียวสักทีมาลองใช้กันผู้ชมนี่ วางกล่องแล้วก็กดที่กล่องนะผู้ชมนี่เห็นไหมให้วางที่รังแล้วก็จะบินได้แล้วแต่ก็จะบังคับยากหน่อยนะผู้ชมในการบินนะคือจะมีโอกาสหล่นมานะผมเป็นบั๊กที่ใช้ยากกว่าบั๊กเกวียนม้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้บั๊กเกวียนม้าเหมือนจะโดนแก้แล้วนะผู้ชมเห็นหลายคนส่วนใหญ่ใช้ไม่ได้กันแล้วนะแล้วก็เอาบั๊กนี้มาใช้แทนแล้วกันบั๊กหมาบินนะผมอันที่แล้วเป็นม้าบินรอบนี้บั๊กหมาบิน ใช้แรงงานเอโบแบบเต็มที่ นี่คือการผจญภัยของผมกับเอโบมาดูกันว่าจะเป็นไงกันผู้ชมไปบินไปเลยตามรถไฟไปผม เหมือนมันจะเร็วกว่ารถไฟนะแต่มันบังคับยากหน่อยนะผู้ชมบั๊กนี้นะบังคับยากแต่ก็บินได้อยู่เอามาแทนบั๊กมาได้พอนิดนึงนะผู้ชมดีกว่าไม่มีบั๊กบินใช้นะ ก็ทำให้เราปลอดภัยได้ระดับหนึ่งอ่ะเพราะเราอยู่บนฟ้าไง จนกว่าในอนาคตเขาจะเพิ่มศัตรูบนฟ้ามานะแต่คิดว่าคงไม่มีอ่ะถ้ามีคงจะเวอร์เกินไป ไปบินตามไปอุ้ยใช้ยากจริงผมบั๊กนี้ เห็นมีหลายคนบอกว่าบนโบสถ์ในเมืองสเตอร์ลิงมันมีแผนที่นะผู้ชมเดี๋ยวนี้จะขึ้นไปดูกันนะมันมีจริงหรือเปล่า แต่ผมว่ามันน่าจะมีนะเพราะว่ามันเป็นเหมือน Easter egg นะผู้ชมที่เขาบอกว่าเราค้นพบไข่2ฟองแล้วนะแล้วรอบหน้าเขาจะทำให้ยากกว่าเดิมด้วยไอ้เคส UFO กับเคสประตูมิติผมเดี๋ยวจะขึ้นไปดูด้านบนกันนะ มันมีแผนที่จริงหรือเปล่านี่บินมาดูละเซบาดู ปุ๊บบินลงมาแล้ว ผมเก็บรังก่อนในแผนที่เอ้ยจริงด้วยผู้ชมนี่มีแผนที่นะ เป็นแผนที่ อ๋อผู้ชมมันเป็นแผนที่บอกทางไป ไอ้พีระมิดนะผู้ชมนี่แผนที่ไปดู UFO นะ เหมือนจะมีแผนที่มาบอกอยู่ตรงนี้นี่เอง ว่าอยู่ทำไมเขาไปรู้กันนะผมแล้วแค่ขึ้นมาบนบวชเราก็จะเจอละถ้าบินขึ้นมาสังเกตดีๆนะผู้ชม เพื่อนเราเจอแผนที่เพื่อนเห็นไหมนี่แผนที่ไปเจอ UFO เนี่ยซึ่งตอนนี้ quest ยังทำได้นะผู้ชมนะถึงอีเวนต์จะหมดก็ยังทำได้อยู่ดีนะ quest เปิดประตูมิติกับ quest UFO นะผู้ชม เพื่อเราจะงงๆกับแผนที่มากเลยเนี่ยแล้ว what เกิดอะไรขึ้น ใครเป็นคนร้าย ใครฆ่าไอโบผมสองคนนี้สักคนแน่นอน ผมว่าใช่แน่ๆไม่นะไอโบผมโดนลอบยิงนะผู้ชมโดนลอบสังหารแล้ว คุณทารุณกรรมสัตว์อะผมจะฟ้องกฎหมายข้อที่899ล้านไม่ใช่ละ เดี๋ยวเรามาเคลียร์เหมืองกันดีกว่านะผู้ชม มันมีวิธีการเคลียร์เหมืองง่ายๆอยู่นะผู้ชมก็ให้เราอยู่หน้าถ้ำก่อนนะตอนเราจุดระเบิดเสร็จรอก่อนนะผู้ชม ก็คือให้เราเคลียร์มอนหน้าถ้ำก่อน จนกว่ามันจะเกิดหมดนะผู้ชมจนกว่าไอ้พวกกระดูกกับพวกระเบิดมันจะเกิดหมดนะ ก็เคลียร์ให้หมดก่อนนี่มายืนยิงตรงนี้ผู้ชมหน้าถ้ำตรงนี้นะ ก็รอให้พวกกระดูกกับพวกซอมบี้ระเบิดเกิดให้หมดจากนั้นค่อยเข้าไปเอาของผู้ชมจะได้เข้าไปเอาแบบชิวๆไม่ต้องระแวงหลังแล้วนะว่าเราจะเจอซอมบี้ระเบิดลอยหลังหรือเปล่าก็เคลียร์ไปเรื่อยจนกว่ามันจะหมดท่านผู้ชม เฮ้ยซอมบี้ระเบิดมาถอยถอยถอยเอื้อโอ้โหแรงกระแทกแรงมากเพื่อน <laughs> ถึงกับตัวสั่นนะผู้ชมเมื่อกี้ติดเพื่อนยิงไม่โดนเป็นซอมบี้ที่โคตรอันตราย ระวังไว้ซอมบี้ระเบิดหมดยังเนี่ยเรายืนเคลียร์นานมากผู้ชมกว่าจะหมด เหลืออีกกี่ตัววะ ต้องใกล้หมดแล้วมั้งคือมันเกิดเยอะมากนะผู้ชมในเหมืองอ่ะไอ้พวกกระดูกกับพวกระเบิดเนี่ยสุ่มมันเกิด หมดยังน่าจะหมดแล้วไหม น่าจะหมดแล้วผู้ชมผมไม่รู้ว่าใกล้หมดหรือยังนะเอาไว้ว่าเรา น่าจะบุกฝ่าเข้าไปหรือมันเกิดเรื่อยๆวะเนี่ย ผมว่าน่าจะมีขีดจำกัดอยู่นะปกติตอนเรายิงไปเรื่อยมันก็จะหมดได้อยู่นะผู้ชมประมาณช่วงหนึ่งอะ หมดยังอะ ตัวหนึ่งหมดยังเพื่อน กระสุนผมมีน้อยมากเหลือ11นัดเราให้เพื่อนยิงไปอุ้ยซอมบี้ระเบิดอีกแล้ว ถอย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  อันตรายมาแล้วนี่ตัว creeper ในถ้ำ creeper ใน Dead Rails หมดยัง ผมหล่อนไฟฉายเพื่อนมากนึกว่าเป็นตัวระเบิด น่าจะหมดแล้วผู้ชมผมว่าเราวิ่งฝ่าเข้าไปเลยแล้วกันนะ ดูจากสภาพแล้วน่าจะใกล้หมดแล้วล่ะปรับยิงไปเล็งหัว มีอีกไหม มีอีกตัวลากหัวไปเคลียร์ด้วยเพื่อนถ้ามันเกิดนะ นี่เพื่อนเราน่าจะหมดแล้วผู้ชมมาเรามาเก็บแผ่นเปิดประตูก่อน ปึ๊บไข่ยังอยู่ไหมโอเคผมท่านผู้ชมนี่ไงเอ้ยไข่เอ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรแบบไข่หายไปแล้วแต่เฮ้ย มีสัญลักษณ์ท่านผู้ชมเขาบอกให้ใช้ มีดแวมไพร์เรียกลูกตาอะไรอะลูกตา UFO มันอะ ไม่รู้เหมือนกันนะผมเป็น Easter egg เพื่อนๆมาดูนี่เห็นไหม มี Easter egg ตรงนี้กับเพื่อนเป็นมีดแวมไพร์กับ UFO หรือมั้งไม่รู้คืออะไรนะแต่เป็นสิ่งที่จำเป็นในการเรียก UFO นะผู้ชม มีของลับอีกแล้วเพิ่งมาเห็นกันตรงนี้ นี่วางแทนไว้แล้วก็เก็บไปผู้ชมก็ไม่เจอหมาป่วยละ easy ทีนี้ไม่เจอหมาป่วยแล้วผู้ชม แล้วก็ในนี้เราก็เคลียร์หมดแล้วด้วย <laughs> หมดเหมืองครับมา3คนทีนี้ก็ไปเอาดาบเขียวแบบสบายใจเฉิบ แล้วก็เหมือนในห้องดาบเขียวจะมี Easter egg ลับไปแล้วผู้ชมมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังนะเดี๋ยวผมพาไปดู เดินมาแล้ว เหมือนผมเคยให้ดูแล้วหรือเปล่านะผมก็จำไม่ได้แล้วความจำเริ่มสั้นลงสั้นลงเรื่อยๆ เดี๋ยววางแผนก่อนนะผู้ชมเอาดาบเขียวก่อนนะฟึบฟึบอีกแผ่นหนึ่งเพื่อน เข้าไปเก็บของเลย นี่ผู้ชมมีสัญลักษณ์ตรงนี้นะไม่รู้ว่ามันเป็น robot หรือว่าอะไรไม่แน่อาจจะเป็นบอสใน UFO ก็ได้อนาคต เก็บของมาเลยเพื่อนนี่เก็บใบแดงไป มือแล้วเพื่อนแวมไพร์เกิดไม่นะเพื่อนเราดาบเขียวแล้วสู้ผู้ชมเรามีตัวแทงอยู่ฝั่งหนึ่งนะมีตัวได้มาฝั่งเราหนึ่งตัว สู้มันเพื่อนเลือดเรากระสุนเหลือน้อยมากไม่มียาด้วย มีแต่ระเบิด เลือดเหลือคนละติ่งสู้มันอ้าวเรียบร้อยเพื่อนเราเดี้ยงไม่ เราจะลอยพร้อมกันเพื่อนแป๊บนึงเก็บปืนก่อนตายคู่ เรายังรอดได้เลยผู้ชมยังรอดมา คนเดียว <laughs> ที่เหลือตัวครับผมดีนะคนหนึ่งมาชุบทัน และอีกคนหนึ่งก็ตัวอีกโอ้โห จะลอยพร้อมกันขึ้นรถไฟไปเพื่อนเรากำลังพยายามลากศพเพื่อนขึ้นรถไฟให้หมดนะผู้ชม เดี๋ยวเราเก็บของในเหมืองมาได้หมดนะเพราะว่าเหลือให้ผมคนเดียวที่รอด ก็เก็บได้แค่10 ชิ้นนะ แต่อย่างนั้นยังไงดาบเขียวมาขายอยู่ หน้ากากไม่รู้ว่าอยู่ไหนแล้วตอนนี้ปล่อยไปแล้วกันนะผู้ชม เรารอดมาก็พอแล้วรอดจากเหมืองได้ไปเพื่อนขึ้นรถไฟ โยนปิ้ว ไปนี่โยมวิธีการขึ้นรถไฟแบบเร็วนะถ้าเพื่อนตุยแล้วให้เพื่อนกระโดดแล้วก็ให้เรากดเฟี้ยงไปผู้ชมมันจะไปไกลขึ้นนะ เฟี้ยงไปไปขึ้นรถไฟรอ เนี่ยตัวเองก่อนเลยคนนี้เอาไปแปะไว้หน้ารถไฟอะไรกันที่มันอยู่หน้าไปตากลมดูทางให้หน่อย ปึ๊บส่วนอีกคนนี่ ฉันรู้ว่าแกเป็นคน ทารุณกรรมสัตว์เอาไปอยู่ในเตาเผาเลยไปคนนี้นอนคนร้ายผมชัวร์ คนนี้เป็นคนนี้ที่ฆ่าไอโบผมอยู่ในเตาเผาไปเองไปเจอกันที่ safe zone นะผู้ชมฟื้นเพื่อนก่อน ฟื้นคนแรกมนุษย์ดาบเขียว ฟื้นไปคนต่อไปผู้ต้องสงสัยในคดียิงรอบยิงไอโบ ไปฟื้นไป2คนไปเอาดาบเองไปด้วยดาบเขียว มา เราไปหาโรงงานเทียร่ากันก่อนผู้ชมไปฟื้นบอสมาสู้ เราใช้บัคนี้บินไป 80,000 เมตรกันมาดูว่าจะไปถึงเปล่าผู้ชม บัคหมาแล้วนะบัคหมากับบัคหมาชื่อคล้ายกันเหลือเกิน เหมือนเราจะเจอโรงงานใกล้ๆท่านผู้ชมแล้วก็มีพวกออรอใกล้ๆด้วยนี่เจอโรงงานแลบเทสลาใกล้ๆป้อมปราการพอดีท่านผู้ชม แล้วก็น่าจะเคลียร์ง่ายอยู่นะเรามาตั้ง3คนด้วย ความจริงให้ป้อมปืนยิงช่วยก็ได้นะแต่มา3คนแบบนี้เคลียร์เองก็ได้ท่านผู้ชม ก็ประกอบร่างบอสแล้วก็ รอเอาปืนสายฟ้านะ ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าประตู portal มันยังอยู่เปล่าถ้าประตูยังอยู่แสดงว่า quest ยังทำได้ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมลองให้ด้วยนะตอนท้ายว่ามันยังใช้ได้หรือเปล่านะ quest ประตูมิติ มีอยู่เปล่าเอ้ยนี่ท่านผู้ชมยังมีประตู portal อยู่นะท่านผู้ชมแสดงว่ายังทำ quest ได้อยู่ เดี๋ยวผมไปลองทำให้ในตอนจบแล้วกันนะตอนเรามี holy water เยอะๆก่อนเดี๋ยวมายิงดูกันว่าจะเปิดได้เปล่า ถ้า quest ประตู portal ยังทำได้แสดงว่าไอ้ quest UFO ก็ทำได้ผมเพราะว่ามันยังมีแผนที่อยู่บน หลังโบสถ์อยู่นะ เอ้ยเพื่อนมันมาเต็มเลยเพื่อนขึ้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 นกองขึ้นกอง ปลอดภัยปลอดภัยโอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยเพื่อน <laughs> รอไหมนะขึ้นกองไปเร็วเข้าเหมือนยังทันอยู่ผู้ชมเพื่อนเราไปรอซอมบี้มาให้นะเรามายืนตรงนี้ซอมบี้มันจะไม่มา ยืนบนกล่องไว้ผู้ชมวิธีเคลียร์ ไอ้แลบเทสลาแบบง่ายๆอยู่บนกล่องผู้ชมมันขึ้นมาไม่ได้นะก็ยิงฟรีแบบนี้ไป เช่นกลัวมันจะหมดเมื่อไหร่จะหมดสักทีเอาต้องการปืนสายฟ้าผู้ชมไม่งั้นสู้บอสยากนะ ถึงจะอยู่3คนก็ตาม เอ้ยข้างทางเราเจอไอโบแล้วท่านผู้ชมไอโบผมตุยนะผมเลยไม่ได้บินเลยเนี่ย ต้องการไอโบตัวใหม่ครับ เก็บศพไปหน่อยถึงเราจะเป็นคลาสนั้นนะก็ตามผม Packmaster แต่ก็ไม่ค่อยอยากเสียเลือดเท่าไหร่นะไม่ค่อยมียา มีตั้งเยอะนี่หว่า snake oil 4 ขวดน่าจะพออยู่แต่เก็บไว้ดีกว่า <laughs> ตังน้อยนะผู้ชม เฮ้ยอย่ากัดกัน อยู่ฝั่งเดียวกันให้หมดเร็ว ปึ๊บหมดยังยังไม่หมดอีกเลยตัวนึงผู้ชม ก็ยิงทิ้งเลยกันช่างมัน <laughs> เก็บไปเก็บไป ไม่ใช่ bug ไอ้บินกันต่อแล้วก็มาลองกันด้วยผู้ชมว่า bug เกวียนจะทำได้หรือเปล่านะแต่ผมว่าน่าทำไม่ได้แล้ว bug เกวียนตอนนี้ไม่น่าบินได้แล้วนะจากที่ผมไปลองมา นี่เรามาดูเพื่อนเราทำดีกว่าบินได้ไหมเพื่อน โอเคผมชมเหมือนจะไม่ได้แล้วนะ bug มาบินไม่ใช่ bug มาบิน bug เกวียนบินตอนนี้ bug ใหม่มาแทนให้ผม bug หมาบิน เหมือนใช้ไม่ได้นะใช้ bug นี้แทนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยอย่ายิงหมาผมผมเจอคนร้ายจริงๆนะผู้ชมนั่นจะเป็นแบคอนคนนั้น เขายิงหมาผมเมื่อกี้หยุดเลยเพื่อนอยู่ไกลๆช่วยด้วยเพื่อนมันจะยิงหมาเราอะกันให้หน่อยมันจะยิงไอ้โบ้ผม บินบินบินไปเลยโบ้ เสบาดูโอ้บินยากจริงผู้ชมบักนี้ผมว่ามันต้องมีวิธีบินอยู่แหละเดี๋ยวผมหาแบบนี้บินได้ไหมเนี่ย มันก็พอบินได้นะถ้าบินต่ำๆแต่เราไม่น่าเปลี่ยนทิศทางได้ยากครับผู้ชม แล้วก็อีกอย่างนึงใช้ยากคือเวลาเราเจอมอนไอ้โบมันจะหันทางเองผู้ชมเพราะมันจะวิ่งไปกัดมอนเวลาอยู่บนอากาศนะ เดี๋ยวเราค่อยหาวิธีบินแบบที่มันบินได้แล้วกันผู้ชมเดี๋ยวผมหาวิธีแบบตอนนี้ขอเคลียร์หมู่บ้านก่อนตังมีน้อยมากขอตังไปซื้อของหน่อย รอบนี้ต้องบินได้แล้วเดี๋ยวลองดูผู้ชมบินได้ไหม นี่ได้แล้วผู้ชม ค่อยๆบินขึ้นเอาไม่ได้หลุดอยู่ดีเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ หรือว่าเราต้องเดินข้างบนผู้ชมเวลาเรากดบินเพราะว่าเราเหมือนตัวเราจะสไลด์ลงอ่ะเหมือนแบบตัวเราไหลลงผู้ชมเราต้องเดินหรือเปล่า เอ้ยใช่แล้วผู้ชมเราต้องเดินใช่ไหมเนี่ยผมบินได้นานอยู่นะอ๋อใช่ไหมผู้ชม เหมือนเราต้องกดเดินด้วยนะเวลาเราบินเราจะได้บินแบบต่อเนื่อง เพราะว่าเวลาบินเหมือนจะมีโอกาสที่เราจะไหลลงนะผู้ชมไหลลงไปนะ ก็ให้เราเดินเข้าไปหาเจ้าโบไว้ผู้ชมนี่ เวลาใกล้จะตกก็เดินเข้าไปใกล้ๆผู้ชมเดี๋ยวกดเดินไปนะไม่ต้องกดเดินตลอดค่อยๆกดเดินเข้าไปแบบนี้ตลอดทาง ก็เปลี่ยนจากใช้แค่เมาส์กลายเป็นใช้แป้นพิมพ์แล้วก็มือด้วยผู้ชมใช้เมาส์กับแป้นพิมพ์แล้วรอบนี้ ตอนไอเกวียนบินเราใช้แค่เมาส์ข้างเดียวผู้ชมแต่ตอนนี้ใช้2มือละมือนึงกดแป้นพิมพ์ส่วนมือนึงกดเมาส์ ก็เป็นบั๊กบินประมาณนี้ผู้ชมเดี๋ยวเราจะบินไปให้ถึง 80,000 เมตรกันนะบั๊กนี้ ผมว่ามันก็เร็วอยู่ถึงจะไม่ได้เร็วเท่าเกวียนก็ตามนะ ท่านผู้ชมคิดว่ามันเร็วกว่ารถไฟไหมผมว่าก็อาจจะไม่เท่านะเพราะว่ามันก็มีโอกาสเราหล่นอยู่ดีนะผู้ชม เพราะว่าไอ้เจ้าโบมันชอบหันไปตีพวก enemy ที่อยู่ข้างล่างผมว่าจะเป็นมาหรืออะไรนะลงมาปุ๊บอุ้ยเด้งเด้งเด้งไปไหนแล้วเอายังอยู่ แล้วต้องมียูนิคอร์นไหมเนี่ยเผื่อผมจะได้ลองทำคลิปยูโอให้ด้วยผู้ชมถ้าเจอนะไม่เจอก็ น่ายังจำได้อยู่ดีเพราะว่ายังมีแผนที่ให้อยู่นะ เหมือนจะไม่เจอนะผู้ชมไปกันต่อดีกว่าตรงนี้ไม่มีอะไร แล้วก็ในระหว่างทางถ้าเจอไอโบก็แนะนำให้หาเพิ่มไว้ผู้ชมมีเผื่อไว้สัก2ตัวหน่อยนะเผื่อบางตัวมันหล่นหายไปตามทางเพราะเวลาเราบินมันมีโอกาสที่ไอโบจะเด้งหายไปเหมือนกันนะผู้ชมไป ไอโบตัวที่2ตัวสำรองเผื่อไว้ผู้ชมนี่บินไปเอากดผิดเผื่อไหลลงละ บินไปแล้วค่อยกดเดินตามไปผู้ชมจะได้บินแบบต่อเนื่องได้นะ ไปเลยไอโบ การผจญภัยของผมกับไอโบจะเป็นยังไงรอดูกันได้ในคลิปนี้ ที่ 80,000 เมตรหวังว่าจะรอดกันทุกคน เหมือนแม้เราบินเราต้องบินสูงๆไว้นะผู้ชมมันถึงจะปลอดภัยนะ ไอโบเราค่อยไม่โจมตีตัวที่อยู่ด้านล่างผู้ชมมันถึงจะมองไม่เห็นนะต้องอยู่ด้านบนไว้ มันจะได้ปลอดภัยผู้ชมเพราะมันอยู่นอกรัศมีของไอโบไอโบจะได้ไม่หันซ้ายหันขวาเองนะจะได้บังคับง่ายหน่อยมาถึง safe zone ด้านหน้าแล้วผู้ชม มันก็บินเร็วเรื่อยอยู่นะถึงจะไม่เร็วเท่ารถไฟเพื่อนเราก็ตามผู้ชม เหมือนรถไฟเพื่อนเราจะบินไปข้างหน้าก่อนละลงจอดปุ๊บเอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว what ทำไมเหลือแต่กล่องไอโบผมกระเด็นไปไหนเนี่ย ไม่ไอโบผมหายแต่ไม่เป็นไรเรามีโบสำรองผู้ชมตายไปกันต่อ <laughs> คุณใช้แล้วทิ้งเลยไปดีกว่าเรามาถึง safe zone สุดท้ายแล้วผู้ชม พวกเอารอนะเหมือนเพื่อนเราจะมาเคลียร์รอแล้วส่วนไอโบผมไม่ต้องถามผมว่าไปไหนโดนเอารอยิงตุยหมดแล้วไม่เหลือแล้วผู้ชมผมเลยไปปล้นม้าเอารอมาขี่แทนนะดีแล้วเรามาตายประมาณ 75,000 พอดีผู้ชม ก็เลยพอกลับมาถึงได้อยู่ ขอแวะหาหน่อยเผื่อเจอไอโบด้านนอกอีก ซึ่งตอนนี้มืดแล้วด้วยอะไรเกิดมาเนี่ยเหมือนจะเป็นคืนอะไรวะ ฟ้ามืดมีเมฆหมอกแบบนี้ ซอมบี้เกิดนะผู้ชม เหมือนด้านนอกไม่น่าจะมีไอโบเกิดละเดี๋ยวเข้าไปสมทบกับเพื่อนดีกว่าด้านในนะ เดี๋ยวจะรอให้เช้าก่อนนะผู้ชมแล้วค่อยไปเรียกเจ้าบอสมาสู้นะถ้าสู้ตอนกลางคืนบอกเลยว่าน่าจะยาก กับเจ้าบอสเทสลานะเพราะผมไม่มีตังค์เลยนะระหว่างทางผมไม่ได้ซื้ออะไรนะผู้ชมผมบินมาอย่างเดียวเลยนะ ขี่โบบินมาอย่างเดียวเลยไม่แวะอะไรทั้งสิ้น ยาก็มีเหลืออยู่เท่านี้มีแต่ bandage ไว้ชุบเพื่อน ไงเพื่อนเรามาแล้ว เดี๋ยวเรามาลองทำเคสประตูกันด้วยผู้ชมผมนี่ประตูยังอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยวมาลองใช้กันดูว่าประตูยังเปิดได้หรือเปล่านะเอาแล้วไข่มาเนี่ยขอบคุณที่ยิงให้เพื่อน ยังเปิดได้หรือเปล่ามาลองกันนะผู้ชมน่าจะใกล้แล้วอีกไม่กี่นัดยืนรออะไรเพื่อน <laughs> ยืนรอเราเปิดประตูเหรอ หนึ่งอ้าวเรียบร้อยผู้ชมยังเปิดได้ผู้ชมประตูยังเปิดได้นะแสดงว่าเคสยังทำได้ผู้ชม เคสยูโอกับเคสมิติ บอสมายังบอสมาแล้วผู้ชมผมมีอะไรอยากลองหน่อยนะ อยากรู้ว่าถ้าเราล่อเจ้าเทสลาบอสมาชนประตูมันจะเข้าไปในประตูหรือเปล่ามาดูกันนะผู้ชมผมเคลียร์ทางเรียบร้อยแล้ว มาเจ้าบอสเทสลามาโดนกับดักฆ่าซะ ประตูมิติดูดวิญญาณ จงไปสู่โลกยูนิคอร์นแล้วก็รอไปไล่ตีคนในโลกนั้นซะจังหวะนี้อ้าวเรียบร้อยผู้ชม <laughs> เดินผ่านแบบหน้าตาเฉยเลยไม่ผมไม่น่ารอดแล้วอ่ะที่หายแล้วฝากด้วยเพื่อนผมแทงอยู่ผมแทงอยู่ เรียบร้อยเขาบังอยู่ที่เพื่อนแล้ว ก็ประมาณนี้ผมท่านผู้ชมสำหรับการทำบั๊กหมาบินเนาะมาแทนบั๊กเกรียนที่โดนแก้ไป ซึ่งมันก็พอใช้งานได้อยู่นะใช้แทนได้อยู่ท่านผู้ชมดีกว่าไม่มีบั๊กบินนะเพราะเราบินได้แล้วก็ปลอดภัยแล้วในตอนกลางคืน โอเคผมคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผมขอบคุณทุกคนที่มาดูครับผมฝากทุกคนติดตามกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อคลิปใหม่ผมด้วยผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมไปละ ปล่อยให้โบบินเล่นอยู่คนเดียวไปแบบนี้แหละบ๊ายบาย
弱いもん。